สวัสดีพี่ๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องไปกับช่องตกปลาที่จะพานานาไปตกปลาแต่ไม่เน้นปลาเน้นฮาวันนี้มีพระเอกมาใหม่เป็นเหยื่อแมลงผมเอาให้ดูผมสั่งมาจากใน TikTok ผมพกมาใส่กระเป๋ากางเกงนะ เหยื่อแมลงแมลงไม่พอเยี่ยแมลงสาบไอ้สัสเหมือนแมลงไม่ก็ตะกั่วแตนเรียกว่าแมลงสาบผมสั่งมาราคาผมไม่แน่ใจแต่ผมขึ้นไว้ให้ ก็นี่ซองมัน ได้มากี่ตัววะสามสี่หกเจ็ดแปดแปดตัวยางนิ่มนะ เหนียวยืดด้วยดูเลย โอ้โหยืดจัดเลยเหนียวจัดเลยเนี่ยถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูใน TikTok ผมได้เลยแต่ผมขึ้นชื่อ TikTok ไว้ให้ นี่ หรือไม่ก็ถ้าใครขี้เกียจค้นหาก็กดที่ใต้คำอธิบายในคลิปนี้กดไปที่ร้านค้าของผมนะผมมีลงมาให้อยู่ผมตั้งชื่อให้ใหม่แมลงสาบเพราะแม่งเหมือนจริงๆส่วนอุปกรณ์ที่ผมใช้วันนี้คันพับพกพาง่ายเลยถึงหมายก็ไม่ต้องต่อเลยยืดแล้วก็ตกได้เลยผมบอกเลยผมน่าจะใช้ยาวๆครับคันนี้แล้วผมเคย test ด้วยนะคลิปก่อนคันนี้ผมก็มีขายสองร้อยห้าสิบมีทอนก็สายสายก็มีขายอีกหนึ่งร้อยสี่สิบเหยื่อก็มีขายโอ้มีขายหมดทุกอย่างเลยเว้ย TikTok ผมเข้าไปดูได้ในร้านค้าในนั้นมีครบทุกอย่างเลยเป็นสินค้าที่ผมแบบว่าใช้จริงๆผมไม่ได้ใช้หรือมันใช้ไม่ดีอ่ะไม่เอามาลงตกเป็นสไตล์ texas นะไม่ล็อก stopper ใส่ตะกั่ววิ่งไปเลยรอบที่แล้วผมมาตีผมใช้เป็นแบบเป็นยางแบบแข็งอ๋อมันปล่อยหลายรอบเลยวันนี้ก็มาลองเป็นเหยื่อใหม่พอดีส่วนเกี่ยวก็เหยื่อแบบ texas ปกติแหละครับตัวนี้เป็นตะขอหนึ่งโอนะ เกี่ยวเสร็จมันก็หน้าตาแบบนี้ ผมบอกเลยว่าวันนี้ โดนแน่นอนมันจะมีขาแบบเตะเตะเล็กๆหน่อยนะขาสองข้างเตะเล็กๆหน่อยไม่ว่าเรียกปลาแน่นอน action ไม่ค่อยแรงอะผมชอบมากเลยปลามันไม่ค่อยระแวงดี ที่เดิมครับที่เดิมเลยที่เดิมมีแน่นอน ไม่พลาดแล้วรอบที่แล้วได้ตั้งสองตัวตรงเนี้ย อะไรเงี้ย วันนี้ลมแรงอ่ะเจ้าถิ่นตรงนี้ นี่ต้องเคาะหน่อยนะให้มันเรียกปลา เซ็ตกล้องก่อนนะครับเห็นยังแต่เห็นพิมพ์เห็นนะครับ ไม้ไม้แรกมันต้องกลับนะ เฮ้ย มาเสียเที่ยวปะวะเมื่อวานแม่งกัดดุจัดนี่คือไม่เหลือแล้วปลาหายหมด ห้ามจับสัตว์น้ำโอเคครับ ชนะมันเตือนสัตว์เลย ต้องเคาะๆนะเหมือนแมลงแมลงแบบหนีน้ำอ่ะ เอ๊ะ action มันโคตรแจ่ม มีตัวจัดเลยเฮีย โอ้โหเฮียสุดจัด ผมนี่สุดจัด โคตรลุย โอ้ยเฮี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 ย โอ้ยดินแม่งลื่น เฮ้ยเฮียเหมือนเหมือนปลาปลาจะโดขึ้นเลยว่ะเฮียข้างหน้ากูเนี่ยเห็นหลังอะเฮียหลังยาวๆปลาอะไรไม่รู้ปลาดุกเหรอ อ๋อสองไม้สุดท้ายอ่ะ อ่าไม่กัดเลยวะวันนี้ อุ้ยอุ้ยไง เฮียปลาอะไรวะ สวายเหรอ ท้องมันเงินเงินนะเห็นแบบ ลุยไปเลยลุยลุยลุยน้ำมันโคตรแห้งเลย โอเค ผมจะไม่แวะตีแล้วกันจะไม่เสียเวลา แต่บรรยากาศดีมากครับ หน้าแบบออกมาวิ่งอ่ะเออตรงนี้หน้าวิ่งออกกำลังกายมากเลย เฮียเมื่อกี้ปลาช่อนไอ้สัตว์เบรกหัวทิ่มเลยเฮียตัวเบลอเลย อยู่ตรงนู้นอ่ะแต่มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้เดี๋ยวผมลองตีนะ เฮียถ้ามันกัดนะมันกัดกูว่าหล่นน้ำหรอวะ โอ้ยเจอแล้วอยู่นู่นอยู่นู่น มันอยู่ตรงเสาอะ ไม่แดกว่ะ เอาติดอีกกู โอ้โหเช่นดูหมายเลย ผมจะไม่แวะตีแล้วกันจะไม่เสียเวลาใช่จ้ะ ไปตีข้างหน้าไม่ได้เข้าหมายแล้ว แม่งกูโคตรซิ่งอ่ะกูโคตรซิ่งอ่ะตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับอยากวัดปลาไปแล้วไปแล้ว ตามหายไหนวะวันนี้เฮีย มันใช่คลองเดียวกับเมื่อวานปะวะ
ว่าเมื่อเช้าก็เจอแค่รอบเดียวคือสวย
อือ อือ อยู่ดิ อยู่ดิ ทิ้งจักรยาน โอ้โห ทิ้งจักรยานอะไรโอ้หวานเจี๊ยบ ไม่เห็นเลยนะว่ามันตามอ่ะ ดูดิ ประมาณสองขีดกว่าๆคันพับครับ คันพับครับไม่ไหลครับวันนี้โอเค เยี่ยมแมลงผม มีขายนะเว้ยใน TikTok อ่ะ เออ ชิ้นระยางแม่งเหนียวจริงดูดิ ยังไม่ขาดเลย ใช้ได้แบบยาวๆอ่ะยางแม่งดีจริง นี่ครับ ขอด้วยนะ ใน TikTok คันพับ นี่ปลาช่อนอย่างเงี้ย ที่ปลาช่อนมันขึ้นมาจิบเป็นตัวเลยเมื่อกี้ มาว่ะ หมายนี้ไม่มีผิดหวังครับเฮีย ได้ตลอดได้ตลอด มันเข้าหมายต้องตีรองเท้าก่อน <laughs> เพราะมันชอบอยู่รองเท้าผมไปเลยไม่รู้ ไม่มีก็คือไม่มีครับไม่มีผ้าไว้ใต้นี้ ลองเช็คใกล้ๆด้วย ไว้ครับ โอ้ยเชียลื่นกู ไม่แปลกว่ะเฮียวันนี้ยังไม่มี อืมโอ้โหฟองฟอดเลย ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้าหลุด ตัวเล็กไอ้เหี้ยตัวก็เล็กเลย ปลดออโต้ครับปลดออโต้ นี่ไง นี่ไงไอ้เหี้ยมาแล้วได้เรื่องครับเอ้าหลุด ตัวเล็กอีกแล้ว อยู่แล้วนะเบ็ดไม่เปิด ปลดออโต้ครับปลดออโต้ แล้วก็อยู่พอดีเป๊ะๆเลยเหี้ยด้านหลังกูอีก เนี่ย ติดครับ ติดแน่นอนครับสภาพนี้ เอ๊ะผมขยับไปดีกว่า <coughs> กูจอดตีแม่งทุกร่องอะไอ้ที่ตรงไหนกูลงได้กูลงหมดอะ อึ๊บ แล้วค่อยลง เฮ้ย เสียนะโดนจัดเลยตรงเนี้ย มันไม่แดกมันรู้จะพูดอะไรแล้ว โอ้สวย ไอ้ที่ไหมมันสวยจัดเลย ผมหลุดไปสองแล้วนะ <laughs> ก็สังเกตว่ากูหลุดไปสองแล้วแต่ตัวมันเล็กไงเหี้ยตัวใหญ่กูเสียดายตายห่าเลย ถือว่าเป็นการปลด auto ปลด auto ครับปลด auto ปลาช่อนนะครับน่าจะเห็นกันหมดแล้วเหี้ยใครไม่เคยเห็นแล้วเข้า Google แล้วพิมพ์ว่าปลาช่อนไอ้สัตว์อยากได้ตัวใหญ่ก็ปลาช่อนไซโล ไงไอ้เหี้ย <laughs> เจ๋งว่ะได้คนดูไปไป search Google ไอ้เหี้ย <laughs> หน้ามันมีแบบลูกคอกนะ ผมไม่ตกลูกคอกนะให้แม่มันเลี้ยงลูกถ้าแม่มันเลี้ยงลูกก็ อัตราการรอดมันน่าจะสูงกว่าแบบอยู่ด้วยตัวเองเราได้แบบมีปลาช่อนตกเยอะๆผมไปดีกว่าตรงนี้ผมไม่ตกนะไม่ตกก็ตกไปอ่ะ ไอ้ลูกคอกอ่ะ ผมลงไอ้เหี้ยทุ่มเทจัด ดูสภาพน้ำเลย ผมเล็งไว้จะเป็น ได้ต้นไม้ฝั่งนู้นรองเท้าแม่งไม่เหมาะกันแบบมาตกปลาเลยไอ้เหี้ย ผมลองตีข้างๆกัน อ่านไปแล้ว สิบนาทีกูเพิ่งแก้เสร็จไอ้สัส ไม่มี ต้อง โอ้โห รองเท้าแม่งคนไม่เอื้ออำนวย ถ้า รองเท้าหลุดอีกกู เหี้ยเหนื่อย ไม่เหนื่อยหรอกปลา อ๋อตีเบาๆไง อืม กันวะ ตัวโคตรเล็กเลยเหี้ยข้างหน้ามีลูกคอกเว้ย สวยงาม น้ำไม่ตื้นว่ะ อืม อืม กัดครับไปยัง อยู่ไหม ไม่น่าอยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ ตัวไม่ใหญ่นะตัวไม่ใหญ่แต่กูติดแล้วครับ ว้าย เหี้ย <laughs> เบื่อเบื่อ สะกิดนิดเดียวไอ้เหี้ยเบ็ดเปิดเลย เห็นอย่างแม่งเหนียวติดทุกอย่างเลยปะเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โห สุดจัดสุดจัด โอ้ยตีไปไหนวะ โน ดูเป็นไงเยี่ยแม่งลอยมากูใช้มือจับไอ้สัตว์สุดจัดเลย โอ้กูนี่แม่งสุดเจ๋ง <laughs> อะไรก็ไม่รู้เนี่ยแต่ละอย่างกู โอ้สวยว่ะ ติดไอ้โง่แล้วครับ โอ้โหว่าแล้วมันติดไอ้เหี้ยมันตลอดเลย นี่ แบบ กูเบื่อว่ะกูเบื่อแล้วเนี่ยกูเบื่อแม่งติดหลายรอบแล้วตรงนี้เนี่ย สุดจัดเลยเหี้ย ติดแต่ละอย่างกู อะไรอย่าง ติดระเบิดระเบ้อนี้ ย่างมันนิ่มๆว่ะ แต่ผมชอบนะ นี่ก็ยังอวยอยู่ครับ เพราะผมชอบอ่ะ ฮะ ไอ้เหี้ย กูตีไปแล้วไม่ติดอีกคุย
Oh my God, bro.
ชมมึงเลยเนี่ยมึงติดดีจริงๆเลยเหี้ยกูยอมมึงเลยนี่ ไอ้เหี้ยติดแต่ละอย่างหวยเอ้ยกูชมมึงเลยนี่ว่ามึงติดอ่ะ ติดเก่งจริง ตีไม้ติดไม้สัตว์ ที่ไม้ก็ก็แก๊กๆมันยังติด กูเดินแบบ กูเดินจากกูเดินจากตรงนู้นไหนเหี้ย
ต้องเอา เอาเชือกฟางดึง ปวดมันมากทุกวันนี้
ฮะ อะไรวะ เหี้ย กูได้เฉยกูไม่ได้มองไอ้เหี้ยหันมาคันแม่งตึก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 ไอ้สัส เหี้ยพี่มองคนอยู่โอ้โหแล้วสุดท้าย ดูโอ้โห ดูไซส์เฮ้ยยิ่งตกยิ่งเล็กแล้วมันเล็กจริงๆนะเนี่ย นิ้วโป้งผมดิ ยิ่งดูนิ้วโป้งผมดิแล้วดูเหยื่อดิยังไม่กินเข้าไปได้ไงวะ งงเลยเฮีย กัดตอนไหนกูไม่ได้มองแล้วเมื่อกี้ หันมาอีกทีคันแม่งดึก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  งงได้แบบงง ล้างมือกัน
ได้ไหม
ได้ครับผม เมื่อกี้ได้ตัวหนึ่งตรงนี้ อะไรวะ อืม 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 โอ้ ชื่อมันไว้ไม่ถนัดเหรอผมว่าเต็มข้อไม่ได้อะรถมันมาพอดีเลย <laughs> เอออันนี้ยอมรับจริงวัดไม่เต็มจริงๆอ๋อไม่ได้ตั้งใจแบบจะวัดแรงด้วยนะเมื่อกี้ไม่รู้กล้องได้ยินเสียงรถว่ารถมันแบบพอดีเลยว่ะ แล้วก็ปล่อยให้มันลากไปไม่ได้ด้วยตัวมันเล็กเดี๋ยวมันคาย โอเคมันไม่น่าจะอยู่แล้วล่ะ ผมตีลงข้างๆอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยกัดเว้ย <laughs> เออกัดว่ะตัวเล็กมัน กัดครับตัวเล็ก อืม อืม เนี่ย ตัวเล็กนะ เจ๊ไปเลย อืม ไก่ละเฮียตัวไม่โคตรเล็กเลยเฮีย อ๋อ ใหญ่ไปไหนหมด เยี่ยม เยี่ยมยอด เยี่ยมยอดสัตว์ แบบเยี่ยมเลยนี่แบบเยี่ยมเฮียแม่ง เข้าล็อกพอดีเป๊ะ พอดีแบบเป๊ะเป๊ะ มาเพียบเลย เดี๋ยว หมดนี่ผมกลับแล้ว เมื่อย ข้าวแล้วเราเริ่มมืดแล้วเนี่ย นั่นไง นั่นไง นั่นไงไอ้เหี้ยโอ้โหแล้วตัวตัวสัตว์ ไอ้เหี้ยตัวไซส์เนี่ยที่แม่งชอบกัดอยู่เนี่ย มันมีแต่ไซส์แบบเนี้ย ดู คิดตัวเท่ากระดอผมอ่ะไอ้เหี้ยตัวเท่าเมื่อกี้เลยไอ้เหี้ย มันข้อเดียวกันปะเนี่ยดูตัวดิอ๋อ อ๋อ ดูตัวดิดูตัวเหยื่อ มันกินเข้าไปได้ยังไงวะเนี่ยให้กัดแล้วแม่งชอบปล่อยกูว่าไซส์นี้แหละไอ้เหี้ย เออ วันนี้สามแต้มครับทุกคนเนื้อยางแม่งเหนียวมากพูดถึงข้อดีเลยดีกว่าเนื้อยางแม่งโคตรเหนียวเลยยังไม่ฉีกเลยเลยไม่มีตรงไหนฉีกเลยแต่ข้อเสียนุ่มจนแบบว่ามันมันกันสว่างไม่ค่อยได้อะเนี่ยตรงเนี้ยคือจะกินนี้เดียวนี่คือโผล่แล้วนะได้อย่างหนึ่งคือแม่ง นิ่มมากปลามันไม่ค่อยปล่อยเท่าไหร่นะ ถ้าแบบถ้าสายมันไม่ได้ตึงหรืออะไรอ่ะมันติดเยอะจริงนะวันนี้ผมติดจนหงุดหงิดแต่วันนี้ เอ๊ะเดี๋ยวลองเดินเข้าไปต่อมันมีแต่ไซส์แบบไหนจริงๆนะแถวเนี้ย ที่แม่งกัดแบบกัดเยอะๆ <laughs> ตัวเล็กๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวลอง ไปอีกสักนิดนึง ก่อนกลับ เออได้ได้ตัวแล้วแม่งมีใจเลยยี่แต่ตัวแม่งเล็กไม่ค่อยมีใจอะไรดูแล้วหน้าผม <laughs> ศูนย์รวมไปช่อนเล็กๆน้ำแม่งตื้นชิบหาย อ๋อ หมายสุดท้ายก่อนกลับวะ นั่นไงไอ้เหี้ยตัว ตัวหน่อยนึง ไม่อยู่ ตัวมันเล็กจริงนะ อืมนั่นไง อืมนั่นไง นั่นไงเหี้ยติดไอ้สัตว์ บอกแล้วแม่งติดติดดีชิบหายเหยื่อนี้ไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ส่งเยอะนะครับพอดีสว่างมันเยอะเดี๋ยวมันเข้าไปติด อืม ก็ วันนี้น่าจะพอเท่านี้แหละนี่ก็ประมาณหกโมงแล้วมั้ง ได้มาสามแต้มอ๋อวันนี้ก็กัดเยอะอยู่นะแต่ว่ามันตัวเล็กเอาด้วยครับกับคันพับเหยื่อสายซีเซียก็ทั้งหมดนี่ที่ว่ามามันมีขายใน TikTok ผมกดเข้าไปที่ใต้คำอธิบายได้เลยก็ลองเข้าไปสั่งซื้อกันแล้วก็ฝากผลงานใหม่ๆด้วยครับใน YouTube แล้วก็ TikTok ก็วันนี้ก็ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวขอขี่กลับบ้านก่อนอืม